สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่องไอเด็กชอบประวัติศาสตร์อีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงรายพระนามจักรพรรดิญี่ปุ่น ตั้งแต่องค์แรกไปจนถึงองค์ที่เก้า มาดูกันว่าจะมีใครบ้างและชื่ออะไรกันบ้าง พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย จักรพรรดิองค์แรกครับ จักรพรรดิจินมุ พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี หกร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ เจ็ดสิบห้า ปี เป็นโอรสในคามิอุ อายาฟุกิอาเอสุ พระองค์ถือเป็นจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นตามตำนานของญี่ปุ่นเอง และจักรพรรดิองค์ที่สองต่อจากจินมุก็คือจักรพรรดิ นั่นก็คือจักรพรรดิซุยเซ พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาลถึง ห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ สามสิบสอง ปี ก็คือจักรพรรดิอังเน พระราชโอรสในจักรพรรดิซุยเซ พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี ห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีก่อนคริสตกาลถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ สามสิบเจ็ด ปี คนที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากอังเนคือโอรสของอังเนที่ชื่อว่า จักรพรรดิอิโตกุ พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี ห้าร้อยสิบ ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ สามสิบสาม ปี ผู้ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากอิโตกุก็คือโอรสที่ชื่อว่า จักรพรรดิโคโช พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีก่อนคริสตกาลถึง สามร้อยเก้าสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ แปดสิบสอง ปี และผู้ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากโคโชคือโอรสที่ชื่อว่า คือจักรพรรดิโคอัง พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี สามร้อยเก้าสิบสอง ปีก่อนคริสตกาลถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี และผู้ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากโคอังคือโอรสที่ชื่อว่า จักรพรรดิโคเร โอรสในจักรพรรดิโคอัง พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี สองร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลถึง สองร้อยสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ เจ็ดสิบห้า ปี และผู้ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากโคเร ก็คือโอรสของโคเรที่ชื่อว่า จักรพรรดิโคเงง พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี สองร้อยสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ ห้าสิบหก ปี และผู้ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากโคเงง คือโอรสของโคเงงที่ชื่อว่า จักรพรรดิไคกะ พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลถึง เก้าสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาการครองราชย์ ห้าสิบเก้า ปี และนี่ก็คือ รายพระนามจักรพรรดิเก้าพระองค์แรกของญี่ปุ่นก็จบไปแล้วนะครับ แต่มันยังมีอีกเยอะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าญี่ปุ่นเองก็มีจักรพรรดิมาหลายพระองค์ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พระองค์แล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะทำต่อยาวๆนะครับ ซึ่งก็พอก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ